สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ สามารถที่จะมาแวะที่ตรอกเจริญเมืองในอำเภอเมืองครับ ที่นี่ก็จะมี street art นะครับผม ที่ถูกวาดไว้ตลอดข้างสองฝั่งครับผม เพื่อนๆแวะมาดูนะว่ามีรูปอะไรกันบ้างครับ นี่แค่เพียงต้นซอยครับผม นี่ มีโอกาสแวะมาครับที่ตรอกเจริญเมืองครับ
หากเพื่อนๆชอบช่องเล่าเข้มๆไม่เป็นสาระ สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามใน YouTube ช่องเล่าเข้มๆไม่เป็นสาระ หรือสามารถกดไลค์ในแฟนเพจ Facebook ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปครับ